สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน
มื้อนี้สิมาสิมาแย่
มือนี่ <laughs> แง่ลอกไก่ๆเฮือนไก่ๆซ่านเลยเด้อค่ะเด้อ
ไป ไปหมองอุ้มยังไปตาแย่
ไปหมองอุ้ม
เออ
ไปทีละไปทีละ
อุ้ยเขาคู่หนามานี่เร็ว
อย่าท่านเย่ทีละเท่า
ตาโดยคอยซื้อผาในให้สามสี่โต้เจ้าคือใส่แต่ตัวเดียวๆ
นะ แล้วโตแล้วมัน เขาไปทีละเขาไปตะพุ่นพุ่นคน
ไปตีล่ะไปวิเจ้าปี
ที่พอเขาไปหาหยังคนนี่
เจ้าเจ้า ตันทางไว้อยู่
พุ่นพุ่นพุ่นเคาะอยู่พุ่น
เว้ย
เอาไป
มือนี่กะสิมาแย่ไข่มดแดงเด้อค่ะเด้อ ทำการแย่ด้วยอีตาทองเด้อค่ะเด้อ โอ้ย
มากะยาเขาไปแย่
ห่วยมันไข่ล่ะตัวนี้ไข่ใหญ่แล้วนี่ นี่เออ ว่าซาเจยว่าแต่มันยังบ่ทันไข่ใหญ่เด้อค่ะเด้อ ไข่ใหญ่เติบล่ะ
หลอดรุดเขาอุ้มเขายังไว้แต่ไปแย่
<laughs>
บ่บ่มา
ค่ะค่ะแต่อันนี้กันอยู่นั่นแหละ
แน่ รุดเขาไปได้เด้อ
ดุดเขาบ่ได้แต่บ่เห็นปองติตาโดย
เออ
มึงบ่คง
โอ้ยตายตายเขามาเด้อสัว
ฮะ
เขามา
อุ้ยเอาคูไปแย่จะบอกอันนี้เอาไปไหนที่ข้าขาทางนึงนี่
ข้าขาเอาปลดไว้ก่อน
แต่ขานึงบ่
อุ้ย
ต้องทางหลายทุน
โมโคโมโค
ไข่
เออครบยัง
ไข่ใหญ่อยู่
โอ้ยอย่าเขาไปครบหม่ำเด้อ
คนใส่ผ้าเดบอยู่
โอ้ยโอ้ย แล้วเสียนี่
เสือเสือ
โอ้ย หมดแรงเลยครบหม่ำอยู่
อีตาดู
อุ้ยขูดข้างกับหลายเอาเอามาใส่ดีก่อนนี่
เอ๊ะเขามีวิธีแหม
เอาเอามันใส่น้ำบ่
แล้วแต่
โอ้ยนั่งเขาเปียบแบบนู้น
อุ้ยได้ทีนี้มดแดงได้
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้เด็กต้นเท่เลยแม่ละอุ้ยเฮีย
อุ้ย
อุ้ยเฮีย
อุ้ยหลายสิอุ้ย
หนีก่อน
เฮ้ย
หนีก่อน
เฮ้ยใครไงเว้ย
ใครใหญ่หนาตาโดย
เออ หักหักบ่ไงแห้งเขาใคร อุ้ยเออเออ
การเรียนไม่ได้
อุ้ยโอ้ปวดข้อ
ตาโดยไป
เขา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 เงานี่ครับเด้อ
ไปไปกับหยาตาโดยกับไปหยา
ไปยิ้มคู่กันใหญ่กันเนาะ
มาที่แล้วเจ้าอยู่
ไปทางไหน
มาทางนี้
บ่แง่มาจากพี่ เราอุ้มนี่ละ แง่ไปแป้นเลยไปใต้แง่สิ
เอามา
โอ้ยถือไปทางไหนเด้อบัดนี้
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮีย
ข้าใบ หมดตกลงเลยว่ะ
ตาโดยออกโอ ออกได้ยังตาโดย ออก
แต่มึงมาอย่างเหรอ
สลายยานตาโดยตาโดยสลายยานสลาย เอาออกแกพาออกแกพาออกสิล่ะ
มาแก่เลยคนละก่อเว้ย
ตาโดย
ตายเลยนี่ มึงได้ อุ้ย
มา นั่นเลยมาพี่ถือครูมาพี่
พอไปดอก
ต้องมา
มันจะไหล
ต้อง ต้องมาทำกัน เอามาถั่วตะด้อยอุ้ย
บ่บ่
มันน่ะต้องสิแง่เองแง่เองขนาดให้ถือคู่
เออ
ขนาดให้ถือคู่เลย
มา โอ้ยนางลงละบัดนี้
อุ้ยโคตร
พอมา
ไอ้
ครบมองมันบ่
ท่านเขาค้าพาผู้ใดยังผู้ใดจะแก่กูด้วย
คอยที่คอยที่พี่เจ้านอนลงเลยแหละ
เอามันไปแกล้งใส่บัว
ว้า
มันคือลายเถอะ
บ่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 เอาได้หำมันนั่น
รักเขาที่ได้เลย
มา ลักแงหมูแดงเขาเลยยังสิมา
มาแง่มันแดงที่มาหลักมัน
ลักหำมันเขาอีกอยู่
หลาย
เจ้าอยู่หยังแต่บงเดียวเผาออกมา ยายก็เลยกอไปซอยตะโดยถั่ว บอกให้เล่าสละย่าน
เอาเถอะนะเทศเถอะ
ไปอีกแล้ว
พอก่อนอุ้ยกูเดี๋ยวหลายอีกด้วย เนี่ยเนี่ยซะบ่
เฮ็ดมันไม่ตาบ่
อุ้ย
หลายโอ้ย โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย
ยายกลับไปคบหม่ำผู้ยิ่งเด้อ
โอ้ยมันใส่ผ้าเดบอยู่ได้นี่
นี่ ก็เลยกอบมาใส่ชิ้นมาดิ
อืมตายตาย
โอ้มันคือพาข้าหยุ่มรู้กันจน
ใส่ผ้าขาหยุ่มไว้ ออกแล้ว
พาข้าหยุ่ม
มามามาพากันไปเห็นหยังน้ำพุมนั่นฮะพากันไปเห็นหยังน้ำพุม ออกมา
มันจะแก้พาน
เอาออกตาด้วยอุ้ยใส่ผ้าขาสันหยุดแก้ผ้าออก
ประมาณนี้เราดู ไปกีฬา
หืม
มันอยู่ในนี้มันก็หมด
มีความไปทางไหนทางไหน
มามาพี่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 มามา
ออกไปที่ละ
ถอดออกผ้า
เบิ่งเท่าล่ะ
แก้ผ้าทีมก่อน
อุ้ยเกือบกระไทยว่าเขาตีน
เกือบเกือบกับมา
เกือบว่ามาในเจ้าของ
เป่ามา แก้ แก้ผ้าให้เราเนี่ย โอ้ โอ้
โคตรตาย
เรียนมีใครที่นั่นเด้อ
แก้ผ้าให้เราเนี่ย
กูยื่นแก่กับอะไร
โอ้
กูตาย
จ้าแก่เร็วๆ
กูนั่นเกือบว่าตกเพราะเกือบ
นี่หมดเลย ป้านันโอ้ป้านันแต่งตัวรัดกลุ่มโอ้ย
ลายเด้ ได้กู มาเสีย
โอ้ย
ถอดหมดถอดว่านี่
ถอดมาถอดมา
ได้ก็ลายแถมหมด
โอ้ย โอ้ย
คนแง่คือบอกครบว่ะ
เออพอมา เจ้ามานั่งอยู่นี่
ไปมองเขาแง่มันก็คูลงโอ้ยบอกบ้า
มาเด้อ มามามาเผามา
ไปมองเขาแง่มันก็คูตีเนาะ
มา อือไปแล้วข่อยบ่ไหว
มึงก็ไปมองเขาแง่มันก็คูตีเนาะอุ้ย
อุ้ย ตายกู
อุ้ย
อาวิทีมไปทางเฮือนเลย
ขาวแก่ไม่เหลืองเลยว่ะ
วิทีม <laughs> เจ้าจะหอบมันมามันอยู่ในป่าเจ้าจะหอบมันมา
แก่ตัวเดียวนั่งบ่ได้หรอก
<laughs> คอยว่าพี่ไปเสือก็พา
คนแง่คือบ่ครบคนละมันก็ไปมองเขาแง่คูลงเนาะ
วีไปก่อนวีไปนั่ง
มันไปมองเขาแง่
แล้วเก้าด่าขวดขวดอยู่
ก็ไปมองเขาแง่คูมองนั้นมัน
เร็วเร็ว กลัวสิเปิดพงได้
ไม่ไม่ใช่เลย
โอ้ ย มาเสือรูดมามามา
มันออกไปบ่ได้เด้
มาก็อยู่ทำดาก โอ้ย
มันไม่มีสิ ไปไปทางหุ่นดิแบบนี้ไปทางหนอง
เมื่อละตี
หมดแล้ว
ไข่ใหญ่แล้วตัวนี้ อืม อ่ะคอยแน่เอาหาบคูเออ
ไปก็บอกครับ
โอ้
คนแง่คือบ่ครบนะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้เต็มโอ้ เอา
อุ้ย งัวใต้ ลูกเขา ใต้ อุ้ยหมดครบนี่เห็นบอนี่
โอ้ ไอเต็มเลยอุ้ย
นั่นเต็มอยู่นั่น อุ้ย
หมดจอแตกคอยอื้อหามเอ้ย
มันหลายอยู่เรื่องเนาะ ไปไปหมองใหม่
อุ้ยมันเป็นหยัง
ไปที่ไหนยางมา
ของสมก็ของเข้มมันหมักอยู่ มา
อุ้ย
มา
ปล่อยกู ดู
เดี๋ยว
ปนันแต่งตัวลาดกลุ่ม
ยังตัวเรากุ้มมาเนี่ยก็เท่าแตนไป
ชอบแซงเลย
เอาหุ่นนอนที่นี่บ่มันนี่บ่
อุ้ยดูเลยใครกันนี่ตัวม่วงแต่แต่มายากคนดีเด้อ
ไม่ได้มา
อืมปลาข้างยาวมันกับกู
เออเออเออ
อ้าวมึงถือคู่ไปกูสิแบกไม่เช้า
อุ้ย
มาดูแง่แง่เป็นบ่
ไหน
บัดเจ้เลยจะได้จะมันบ่ครบว่ะ
โอ้ยเอากูไปบ่กูบ่ได้ไปไต่
นะ
หมออันนี้ไปไต่หมอเขาแง่มันก็คูลงมาเสียคนว่าเนาะโอ้ โง่เลยติ
เป่าไม้ห้างอันต่อไปของเฮาผู้เด้อค่ะพี่น้องไปล่ะ ไปนิ้วก่อนโอ้นั่นเด้ อ่ะ สวนตาโดยแล้วว่ะ บอกม่วงกระดอกดกอยู่ตัวนี่ หน่วย หน่วยดกอยู่นี่
ตัวนี้แง่มดแดงนี่เด้อ แดง
เออ
แดงแง่มดแดง
ไม่หยังแย่โมแดงอย่าแย่ถอหั่งนี่แตกละสู้เลยได้นี่ ตะไคร้จะลองแง่เบิ่งเจ้าแง่เป็นบ่
แง่บ่เป็นแง่แต่ก็คือ
โอ้ยตายกู
แง่แต่มดแดงนั่น
แง่แตะมดแดงห้างเดียวๆนั่นนะ
เออห้างใหญ่ห้างดำดำ
โอ้ย
ไม่ไม่แดงก้อยมุนป้านห้ำ ตัดโค้งยังบอก
ถึงบ่
หกหมดเลยนี่ อือตื้อเลย
ถือบ่โดย ให้
ห่วยถือว่าทางพอยที่หน่อยที่คนราศีเลยปีใหม่กูซีมแล้ว
มันบ่เห็นหู
ซิมเราถูกปะติ
เออถึงแล้วเช้าเออนะมันสิคูบ่
ซิมขี่เราถูก
เคยแง่แต่มดแดงยังขึ้นแล้วบ่เคยแง่จักเทื่อ
ว่าแพ้มันอุ่นแค่
ยายมาริกา
มันคูใส่บ่
โอ้ยมันอันนี้เด้ มันอันนี้บ่ตาทอตาตาทอง
ตั้งง่วง
เดี๋ยวเขาลบมา เขาจะเขาเกียร์เขาจะมาขาให้กินเลยเขามาเบิ่ง
มันแนมบ่เห็นเลย
เขามาเห็นแต่ตัวใหญ่ๆ
แต่เขามามายืนตรงนี้เลยบอลนี่ไหม นี่ยืนยืนตรงนี้ไหม
ม่วงหน่อยของตาโดยล่ะ
นี่ลองมายืนซื้อนี่เบิ้งซื้อฮาวามันสิเขาไปไหนบอล
เตรียมใส่เอียได้เลยเด้อค่ะพี่ดองโอ้ย ว้าน้ำลายแตก ยังอยู่น้ำโกกใหม่ตาโดย โอ้ย
แล้วถอดมันถอดออกง่ายเลย
ถอดแม่งหั่งโอ้ยถอดแม่ง แง่น่ะนะ
โอ้
หายแล้วมันสิคูลง
แม่นบ่บ่พูดหรอก
ได้บ่ถือบ่
จังได้ถือคือบ่ถือ คือบ่ห้างห้างห้างนี่แม่น เออห้างเองก็ เอาว่ามี
เนี่ยคือเขาไข่คางเดียวอยู่ทั้ง
นะ
โอ้ขาย
เบิ่ง
ใส่จะคล้องหรอบัดนี้
ปล่อยอีกแล้ว
ของว่าสิจัดการการห่านลงเลย เดี๋ยวมาสิได้ ว่าหน้าตาโถ
เอาเลย
ว่าแกเอาไปพันไหนกูบ่เขา
โอ้ย ก็มีดละ
ไอ้กีบเอาแห้ง
แตกหมดแล้ว
บ่นี่
คือหยังนี่กีบป้ายแห้งบ่ได้เด้
มีด
โอ้ย
โอ้ยมันแตกได้นั่น
มีด อีตาโดยบ่เขาพ่อตอนพ่อแตด
อุ้ย
พันก็บ่ขาดโอ้ย
โอ้ยไปหาคุย
อืม มีดเข้าเข่าพุ่นนะ มึง
อุ้ย
เอาเถอะตาโดยฮับ
เดี๋ยว
จิ
ครับบ่ได้
โอมาฮับ
ฮับแท้ด้วยเฮาฮับกัน
ลงดีๆเด้อเถอะ
ค่อยๆลงเลยตาทอง
เอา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 ด้วยเอาเอาเองยัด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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจไปโจไป
ดูยัด เอาเอา
โอ้ยเดี๋ยวจะทันว่างอยู่ทางล่าง ใครไล่หลายตัว
ไปไหนนะ
เออ
โอ้ย
โอ้ยมันเกิด
แย่อยากเบิ่งแง่ไข่มดแดงไข่ตาโดยไปแง่ไข่มดแดงแน่เขาวะ
นี่ห้างห้างห้างนี่ห้างหนึ่งนี่มงหนึ่ง
นั่งนี่เรียกวันมัน
โอ้ยพอจะไหนคนลงอันนี้ลงคนอันนี้เอาออกเอาออกเอาออกน้ำตาทองรูปทั่ว้
นั่น โอ้ยมันว่าเขา โอ ยไข่มันตกผิด
ยายเลิศรูปรูปผัวเจ้าพ่อแม่นไปรูปผัว รูปผัวเจ้า เจ้าบ่ต้องไปรูปดอกตาโดยนั่น เออ
โอ้มาเขามันเขาทั้งในเด้นั่น
เปิดเปิดเปิดน้ำหลัง
โมย
น้ำหลังน้ำผ่า
มันอยู่ข้างนอก
ผ่าขาหยุ่มตี อืม แล้วฟองเราก็ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพันตึกตึกตึก
ไอ้ตาด้วยเขาบุงหัวโจก
โอ้ยกระจกดู
เอาขาคืนทัวตะโดยเอาขาคืน
อย่าได้ยกขาไว้เลยดูหน้าหลัง
โอ้ยกูเมื่อยกู
บ่เอาขาคืนจากขี้ดิน มันไต่ขึ้นน้ำขาเจ้าเออ
นะ หน้าหลังหมดอ่ะ
มันบอกเขา
แล้วนะ
นี่ แย่ให้ได้นะ
เออบ่ยาก
เออเออเอออุ้ย พูด คือบ่ดอก
คือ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 ผู้ได้ผู้ได้ห้ามมาไงเลย
นี่ซ้อนมันไงข้างนี้นี่ซ้อนนี่
ไหน
นี่ข้างนี้
อยู่ใกล้ๆอะดอกเว้ย
เออ
วันนึงกูก็กูได้กระเป๋าเงินกูมาบ่วะ
เออ
กูว่าเงินบ่วะ
บ่
กูบ่เห็นกระเป๋ากูอ่ะ กูจะตั้งปักคักเลยกระเป๋าเว้นมา
บ่
มึงเอากระเป๋ามานำบ่
อยู่เฮือนเด้
กูได้มาคักเวียนนี่มึงลองยืนมึง
อยู่เฮือน เออ
พูดให้พ่อจีหน่อยพูดแล้วเอาเอาให้พ่อจีหน่อยไปทางพูดเบิ่ง
ตาโดยยกขาขึ้นยกขาขึ้น สองสองขา
สองขา มันโลครบไหน
เออ
เวลาอยู่เนาะ
อืมได้หลายอยู่ มามามา ถูนั่นออกมาสลาญาติ สลาญาติ
เออแม่ว่ามาพันดีไว้
ว่าคือว่าใหม่มานำอุ้ย นี่ละเหอะโอ้ยมาผัดว่าใหม่มานำ
ตะบุญมีบ่เท่าหาหมด
สุขสิเล็กกันมีบ่
มันอยู่สูง
แต่ว่ามีกับพ่อ เรียกก้อยเหรอ
ปล่อยมือเลย
ครบได้สอ
ไปเบิ่งไปไป
อืมแม่ยิ่งมันบ่ครบ
ไปเบิ่งก่อนไปเท่าไปเบิ่ง
ซ้ำนี่ก็ได้หลายละแหละ
ถือไปเท่า
คือได้หลายแท้
ที่แม่แดงได้จะซี่มาไข่ขาว
นี่ มันก็
มันที่สมบอ
มันก็สมแขวเหรอวะ ซิมซิมซิม
อุ้ยอย่ากินหลายอะไรที่หลังกินบ่มันสิบ่หมดมันสิบ่
มันสิเบิด โอ้ย มันสิบ่เบิดเถอะล่ะ
ไป
โอ้แซ่บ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 
ไปพุ่น
นี่ลงไปบนนี้
ไปเอาลงไป
มึงเขาเอาไปใส่อันนี้เหรอ บ่มี
เอารถไป
คุณยาย มาเด้อมาเด้อถือครุมาค่ะ โอ้
แต่แต่ด้วย
มือนี่สุดยอดเลย ระทึก ปวดแสบปวดร้อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บางคนก็แพ้ได้หมดแดงนี่ แต่ว่าสาวเจยก็มึนอยู่หักแต่ มันแย่ในที่แคบบ่แย่ดอกมัน หนียะ จะไม่กล้า ก็ตามดีคัก มาเด้อพี่น้องมาแย่ไข่มดแดง โอ้โหโอ้โหนา หาหรอ ส่วนผักกระเดางามคักกำลังงามเลยพี่น้อง
เจ้ายางลงไปที่ละไปโจกเบิ่งหม้องนั้นน่ะ นั่นมองเขาส่วนถิ่นแม่ มีช่างพี่เด้
ผักกระเดา
ไปไปเบิ่งที่ล่ะ
หลายคักกำลังงามเลยส่วนใหญ่ๆ
นี่มองนั้นมันมีบ่
นี่ก็ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องไข่มดแดงเดี๋ยวจะเอาไปเหือนไปคัดแยก ไปคัดว่าเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ เอาสิพ่อ คันบ่ได้ก้อยก็สิได้ ใส่ต้มปลาเท่านั้นตัว มีตอนอยู่ค้างเต็มอยู่ ซื้อมายามซั่นเบิดอยู่จากบ้านบ่าวอยู่ยังหลายอยู่ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่าสิคัดได้หลายบ่
เอาต่อให้มันป่นที่ล่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ป่นแน่
บ่
ป่นแน่ก็สิสิกินคือเก่าตัวไข่มันอุ๊ย
ไข่หอยมันเห็ดมันงามๆว่ะ
งามอยู่ทางไตมันนะงามอยู่ดอก
อุ้ย
นี่เอาไปโหลดนี่เจ้าสีนี่
บ่เอาออกเบิ่ง เห็ดเอาไข่มัน
ให้ ให้สาวไข่ขึ้นเบิ่งใส่แบะมือเบิ่งตะโดยหลายบ่ได้หลายบ่สิได้
อืม
จังซี่แหม
จับตัวนี้กันก่อนเดี๋ยวเอาไข่มันเอาก่อน เอาไข่มันใส่อันนี้ลง
เพราะว่าสิ
เอา
ลายบ่
จบคลิปแล้ว
เอาเศร้าเศร้าไข่มันใส่ถ้วยมึงติล่ะ
วิ่ออกก่อนจะมาจะอันนี้จะค่อยจกเบิ่ง
เอา ว่าเศร้ามึงไข่ไหม
อืม
เออนี่ดิเอหลีเลย ไข่ใหญ่อยู่ตัวละพี่น้องเอ้ยแกงใส่ขี้เหล็กเนาะอีพอเอ้ย
อ๋ออันนี้โอ้ยมันเฮ็ดบ่เป็นบ่
แซ่บ แซ่บนี่นี่นี่เด้อ ไข่ใหญ่แล้วอีหลีไข่ตรงแล้วค่ะพี่น้อง
ไข่
ก็สิขอจบคลิปให้คนเฒ่าเราเลือกอยู่นี่แหละซะเจอสิไปธุระไปส่งครีมอีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อสิมาถ่าย
เออจังค่อยสิมาตอนเฮ็ดกินให้เราเลือกให้เราเล่นจกเล่นอยู่นี่แหละอืม ก็สิขอ
โอ้ยบ่ตัวมึงขี้ลายก็ขี้ลาย
อืม
อุ้ย
สามล่ะมันก็สิแสบอยู่ดอกแสบน้ำผงชูรสนั่นแหละ
โอ้ย ผากเอ้ย
อ๋อนี่ก็กระป่นอันนี้
นี่แหละค่ะ
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็น
จังซี่ตัว
การ
มันเฮ็ดบ่เป็นเด้
ฮะ
การหาอยู่หากินวิถีอีสาน
เฒ่าเขาเอาแมงอันนี้วี
เอาอย่าง
ของเฮา
แค่ที่
การ
แฮ่
ไล่ล่า
เออ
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 เอาแค่ไว้ของ
มึงบ่เคยเฮ็ดติ
เอา
บ่เลี้ยวคนไหม
เอาแผ่ก็เสือกอะไรจบคลิปไปเพียงสำนี้แหละค่ะแล้วจะขากันแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้
คนก็เคยแต่เขาใส่ถุงยางมาขายให้
อ สวัสดีค่ะ
ไปหนังแม่มัน